สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาแบบมืดมืด <laughs> มาอีกแล้วคลิปนี้ ตอนนี้เบลเยียมเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่พระอาทิตย์นะนั่นหลอดไฟ <laughs> เบลเยียมยังมืดอยู่เลยทุกคน แพรอยู่ในรถ มารับเจ๊เขียวของเราเนาะ เขียว แพรต้องมารับเขียวทุกวันในอยู่บ้านเขียวนะให้ดู เห็นไหม อยู่บ้านเขียว แพรนั่งรอมันอยู่ในรถ เพราะว่าวันนี้แพรมาถึงเร็ว แพรก็เลยจะต้องมันคงยังไม่เสร็จแล้ว เพราะว่าถ้ามันเห็นรถมันคงลงมาแล้วแหละ แต่มันคงยังไม่เสร็จนั่นแหละ นั่งรอมันก่อน แพรต้องมารับมันทุกวันไปทำงาน เขียวมันไม่มี เอ่อ มันไม่มีรถเนาะ เพราะว่ามานั่งเมาส์มอย อุ้ยมันเสร็จแล้วเว้ย มานั่งเมาส์มอยมัน เพราะว่า สามีมันเมื่อก่อนน่ะ เคยแบบประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเนาะ เขาก็เลยแบบ ไม่ได้ ไม่แยะไม่กล้าขับรถอีกอะไรเงี้ยเนาะ นางก็เลย
ทำไม
Hello good morning
Good morning ฮัลโหล
<laughs> ก็จะมีห่อห่อนิดนึง
โอ้
เขียว
ว่า
แป๊บหนึ่ง
ว่าไงคะ
เดี๋ยวนะอ่ะเขียวมึงถือนะ
อืม
แล้วมันจะมืดนะ ว่าจะปิดไฟแล้วจะมืดไหม
ไม่รู้สิมืดไหมล่ะ
มืดนิดนึง
โอ้โห แพ้เห็นแต่ฟันกู
<laughs> ถ้าเราเปิดไฟแล้วรถ
มันก็จะขับลำบากมึงอ่ะเขาด่ามึงอะสิ
รถเขาก็ด่าเราค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆ เดี๋ยวให้มันสว่างนิดนึง เดี๋ยวค่อยเรามาอัดต่อเนาะ
เออ เออ
เออเออ
เอฟหา ฮัลโหล
เริ่มสว่างแล้ว เริ่มสว่างแล้ว
เริ่มสว่างแล้วเนี่ยที่เบลเยียม ก็จะเห็นนะเดี๋ยวว่า
ฟันเขียว
เห็นแต่ฟันนะ แต่ถ้าไม่พูดจะไม่เห็นเลย ก็จะยิ้มให้ดูอยู่
อ่ะขอบคุณแฟนคลับมึงหน่อยสิที่ชอบมึง
ขอบคุณมากค่ะ ที่ทุกคนชอบ ชอบเจ๊เขียว หรือว่าน้องเขียว
เขียวจะไปเปิดไอ้นี่แล้ว ตลกคาเฟ่ ใครใครอยากดูเขียวมาได้ที่พระรามเก้านะ
ว่าตอนนี้เขาปิดไปแล้วพระรามเก้าเขาปิดไปแล้ว
เออ ไปนี่ก็ได้พระรามสอง
แล้วล้อมเสาไปทำที่อะไร
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เบลเยียมเช้าเจ็ดโมงครึ่ง แต่ว่ายังไม่สว่างดีเลยก็จะเห็นเขียวแบบลำไรลำไรนะทุกคน
ใช่ก็จะออกนิดๆถ้าถ้าไม่ยิ้มก็จะไม่เห็นก็ ก็จะเห็นแต่ ลูกตานะสีขาวก็จะเห็นเรืองๆหน่อย <laughs> นิดๆเราจะไปทำงาน
เราจะไปไหนกันวันนี้เขียว เขียวเป็นมาดามของแท้นะทุกคน มีคนขับรถให้ <laughs> คนมารับมาส่งทุกวัน มีคนขับรถส่วนตัวนะจ๊ะ
อันนี้ค่ะโชเฟอร์
แหมเกิดมามีผัวฝรั่งก็นึกว่าจะได้เป็นมาดาม ที่ไหนได้มาเป็นคนขับรถให้เขียวเนี่ย
เนี่ย
ยาก
ก็ตรงเนี้ยแหละดีตรงนี้แหละ
โอ้
โอ้
ยอีเหี้ย
ย ขับรถยังไงวะ
อุ้ย
พูดไม่เพอ
sorry มันตัดหน้าไปเลยไง มันเป็นวงเวียนไงเมื่อกี้เนี่ย
อ่า มันเป็นวงเวียนเมื่อกี้ขับรถแล้วก็ไม่ยอมไม่นี่นะเข้าเลนใน
เออ โอ้ยากเนาะ
ใกล้แบบอีกนิดนึงจะถึงที่ทำงานแล้ว จะ อ่าวันนี้เขียวนะจะทำงานเพราะว่าหน้าสวยๆอย่างเงี้ยทำงานคู่กับอะไรรู้ไหม
ดอกไม้
ดอกไม้
กระถางกระถางก็หน้ามันจะบานๆถ้าหน้ามันนะ
โอ้ย ว่าไปหน้ากูก็สวยกระถางดอกไม้เลยวะ
นี่แหละใครคิดถึงเขียวบอกว่าอัดคลิปเขียวยาวๆหน่อย จัดไปเขียว
ช่วงนี้เขียวไม่ค่อยว่างตอนเนี้ยจะนั่งอยู่ในรถก็จะว่างก็จะคุยเมาส์มอย
พอถึงที่ทำงานปุ๊บแปลงร่าง
แปลงร่าง
เป็นไอ้มดแดง
สวม
แฝงอยู่ตามหลังคงหลังคา
ใช่
กระถางดอกมงดอกไม้ไป
สิงอยู่ใต้ไอ้เนี่ยใบไม้ โอ้ยอากาศหนาว
เขียวเขาเขาบอกว่าทำไมเขียวถึงไม่ไม่มีรถ บอกเขาไปสิว่าพี่รอนเป็นอะไร
เขียว เขียวไม่มีรถเพราะว่าสามีเขียวอ่ะเขาอ่ะเกิดอ่าอุบัติเหตุ
อุ้ยอุบิเหตุแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอุบัติเหตุเขาเกิดอุบัติเหตุอ่ะ
เขาไม่พูดว่าอุบัติเหตุตั้งแต่แรกวะ
นั่นแหละอ่ะก็เรื่องของกูกูจะคุยแบบนี้มีอะไรไหมเพราะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุเขาก็เลยไม่กล้าขับรถเขากลัวมาเขากลัวอะไรไงพอขึ้นรถเขาก็ยังแบบว่าเสียวเสียวคือเสียวเสียวนี่ขึ้นรถจะไม่เสียวอย่างอื่นนะ <laughs> เสียวแบบว่าก็เลยไม่กล้าขับก็เลยไม่กล้าขับถามว่า เขียวขับรถเป็นไหมขับเป็น
แต่ว่าสามีไม่อนุญาตให้ขับ
แต่ แต่สามีไม่อนุญาตแล้วก็ไม่ยอมซื้อให้ถามว่าเขียวมีตังค์มีแต่มีน้อย
โอ้ยเหี้ย
<laughs> ก็เลยไม่อยากซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยกลัวไงเดี๋ยวเวลาเสียภาษีเสียอะไรตายควักเองไม่ได้ อะไรอีกอ่ะเร็วมา
เอาเอาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสิ
อ่าแนะ แนะนำตัวเลยนะ เขียวหรือว่าเจนนิเฟอร์
โอ้ยเดี๋ยว ชื่ออะไรเอาจริงๆเขียวนี่แพรวาเรียกคนเดียวเด้อทุกคนจะมาเรียกตามไม่ได้นะเขาชื่อพี่เล็ก
อันนี้ ชื่อเล็กแต่ว่าชื่อเขียวนี่ก็มันก็เขียวสมตัวเนาะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนอ่ะเราเป็นคนผิวสีแทนสีขาวก็จะไปหมดแล้วมีแต่สีดำดำจริงๆ ดำสนิท คือแบบว่าดำแหงไม่แดงอะค่ะ
อืม อายุเท่าไหร่คะ
อายุเหรอ
สิบห้า
สิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อน ก็เลขสี่แล้วแต่ก็ยังหน้าเด็กแล้วดูดีใช่ปะอืม
อืม เฮ้ยเขาจะคิดว่ากูโอ้โหทำไมพูดกับมึงอ่ะเป็นพี่กูตั้งหลายปีทำไมกูพูดกับมึงแบบนี้เขียว
อย่างนี้แหละอนุรักษ์พ่อไอ้นี่
เพราะคุณลาม
ราม
สนิทกันจริงๆสนิทกันจนแบบว่า
สนิทจริงๆ
ด่ากันแล้วก็ไม่โกรธกันแต่ก็ด่าระบายอารมณ์อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็คือแบบว่าบางครั้งเราก็เป็นกระโถนบางครั้งมันก็เป็นกระโถน
ส่วนมากทะเลาะไม่เคยทะเลาะกันเรื่องส่วนตัวนะ
อืม
ทะเลาะกันด่ากันส่วนมากจะเป็นเรื่องงาน
ใช่จะเป็นเรื่องงาน อี
อีนี่มันชอบรู้ดีกว่าจานไง
อืมอีทีนี่มันพูดภาษาเก่งกว่ากูฟังไม่รู้เรื่องกูก็ไม่เข้าใจไง
<laughs> รู้ดี
อืม
รู้ดีกว่าสั่งงาน กูสั่งอย่างนึงเสือกทำอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะก็กูสลักไง
<laughs> ก็นั่นแหละก็แบบบางทีก็อาจจะหงุดหงิดใส่กันบ้างนิดนึงแต่ว่าก็จบ
เออใช่ แล้วจบก็แค่นั้นไม่มีอะไร
อืม
เพราะว่าทางทางแม่แพรก็จะจะบอกตลอดเขียวอย่าพากันลงเหวเด้อไม่ลงนะคะปีนหน้าผา
ปีน <laughs> ปีนปีนหน้าผาตลอดไปกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา
ตะเลิดชอบไปไหนตะเลิด
อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่ทั้งวันอยู่จนแบบว่าอยู่มากกว่าอยู่กับผัว
อืมใช่
เห็นหน้าผัวก่อนนอนนิดนึง
จะอยู่กับผัวเฉพาะแค่นอน
<laughs> แต่ว่าอยู่กับเขียวนี่ทั้งวันคุยกันทั้งวันไม่รู้เอาเรื่องอะไรมาคุยนักหนานะ
ใช่บางทีคนอ่ะที่ทำงานด้วยมึงคุยอะไรกันแต่มึงไม่เคยมองหน้ากัน
ไม่มองหน้ากันนะพูดไปเรื่อย
แล้วมึงคุยกันรู้เรื่องเหรอ
<laughs> พูดไปเรื่อยไม่มีอะไรจะคุยกันร้องเพลงอะไร
อืม
นี่แหละ มันคือเขาเรียกว่าอะไร โชคดีของเราที่เราเจอคนที่รู้ใจเบ
ใช
ย่
ถูกต้อง
เอาจะไปจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันแล้วนะเนี่ย
เหลืออีกนิดนึงขออนุญาตผัวก่อน
<laughs> ขออนุญาตผัวไปถ่ายพรีเวดดิ้ง ถ่ายคู่กันนำไว้ดูเล่นนะ อีกประมาณห้านาทีจะถึงที่ทำงานแล้ว
ทุก นะ ใช่ ทุกวันนี้ออกไปไหนนะผัวไม่เคยถามว่าไปกับใครนะ
ถ้ารู้ว่าไปกับแพรวา เรื่องของมึง <laughs> ใครมารับ
ไปเลย
แพรวามารับ เขาก็จะไม่ถามว่ากลับกี่โมงแล้วเพราะว่าเขารู้แล้วอีพวกนี้ไม่มีนาฬิกา <laughs> นาฬิกาเสียตลอดถ้าไปด้วยกัน
อืม นาฬิกาเสียตลอด อืม
บอกว่าห้าโมงบางทีก็สองทุ่ม
อืม
ถ้าบอกว่าบ่ายสามนี่ อย่างน้อยๆต้องมีหกโมงเย็น
ไม่เคยตรงเวลา
แต่ว่าก็เราก็ไม่ได้ไปทุกวัน ส่วนมากเราก็ทำงาน
ใช
ทำงานแล้วก็ทำจริงจัง
่ เวลาเรา คือเราเล่นจริงอะเนาะ
เล่นจริงไม่ใช้ stand-in
ไม่ใช้ stand-in เล่นจริง
ทำงานเราก็ทำจริง
ใช่ดื่ม
เวลา
เวลาสังสรรค์หรือว่าดื่มดื่มจริง
เอ่อ ดื่มจริง ไม่ให้ใครดื่มแทนด้วย <laughs> ดื่มจริงหรือดื่มจริงจังแต่ว่าก็ก็ไม่ใช่ทุกวัน
โกรธ อืม
บางทีก็ถ้าช่วงงานยังยุ่งหน้าร้อนนี่ แทบจะไม่ได้ดื่มเลยแหละ
ใช่แทบจะไม่ได้ดื่มจริง
เพราะว่าทำงานมาตอนเย็นก็เหนื่อย มีนู่นมีนี่ทำก็เหนื่อยแล้วเนาะ
ใช่
แล้วก็ถ้าจะเป็นดื่มทุกวันน่ะ จะเป็นช่วงไม่ทุกวันหรอกก็จะอาทิตย์หนึ่งก็หลายครั้งหน่อยช่วงหน้าหนาว
จ้าอาทิตย์หนึ่ง ใช่ใช่อาทิตย์หนึ่งหกวัน
<laughs> อาทิตย์หนึ่งอ่ะหกวันเนี่ย
อืมประมาณนั้น
อืมก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ
อืมช่วงหน้าหนาวเราก็แบบว่า ดื่มให้ร่างกายไหมนี่ไง
อบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่น
แล้วมึงแช่เย็นทำไมวะงั้น
ใคร
เบียร์มึงแช่เย็นทำไมมึงดื่มให้ลมึงเอาต้มวะ
เอามันก็มีเด้อไวน์อุ่นนะมึงจะแดกปะล่ะ
แดกสิแดกอยู่งานคริสต์มาสก็ไปแดกเออไปดื่มมา
ว่าตัว เหรอ
ไอ้นี่วันนี้ห่อข้าวเช้ามากินด้วยทุกคน
ใช่แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ทำให้ทำให้ดูไปแล้วแหละเมื่อวานนี้แกงเปิด
ใช่
มีข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะเพราะว่าเมื่อวานเที่ยงโอ้โห กว่าจะเที่ยง
เกือบตาย
ดูนะ <coughs> ดูนาฬิกาประมาณร้อยกว่ารอบ
ใช่เหมือนเจ้าเข้าทรงอะสั่นไปทั้งตัว
เคี้ยวข้าวตัวสั่นเลย ไม่ได้กินข้าวเช้ารอจนถึงเที่ยงโอ้โหวันนี้เลยรู้ทันจ้ะ
จัดเลย
ห่อข้าวเช้ามากินนะคะทุกคน
เอาไอ้นี่มาเลยเป็นโตเหลืองอะ
รีเซ็ตออกจากบ้านพินโตเหลืองเอาเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ดูคลิปเอ่อ
ที่
อะไรนะห่อข้าวเนาะ
อือฮึ
ห่อข้าวว่าห่ออะไรมากินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขียวเมื่อยมือไหม
ไม่เมื่อยกูจับได้เหมือนกูจับไอ้นี่แหละขวดอะไร
<laughs> โอเคไปใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วเดี๋ยวใกล้ๆถึงที่ทำงาน
ใช่อ่ะ เดี๋ยวจะนี่ให้ดูใหม่นะ
เดี๋ยว อืมเดี๋ยววันไหนน่ะโอ้โอ้ เดี๋ยววันไหนแบบว่าแดดดีๆเนาะเดี๋ยวจะถ่ายดอกไม้ให้ดูที่ทำงาน
ไม่ใช่ ใช่ดอกไม้สวยมาก
ว่าสวยงามขนาดไหนอะไรเงี้ย
ก็จะให้ก็จะให้ทายว่าอะดอกไม้กับเขียวใครสวยกัน
อืม
ถ้าใครบอกเขียวไม่สวยนะ
นี่เราไม่ได้ทำงานในอ่าชนบทนะเขียวเราอยู่ในเมืองนะถ่ายให้ดูซิว่ามันมีบ้านเมือง
ใช่ในเมือง ใช่ อ่ะ
ถ่าย นี่ให้ดูข้างนอกก็จะมี มีบ้านมี
มีรถอยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกไปแบบโอ้โหไม่ใช่ไม่ เพราะว่าแถวนี้ เป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านแล้วก็จะมีร้านแบบว่าร้านขายส่งดอกไม้อะไรอย่างนี้เนาะ
เป็นหมู่บ้าน ใช่มีร้านขายส่ง
โอเคคลิปนี้เราไปเลยแล้วก็มานั่งคุยให้ฟังเมาส์มอยไปเรื่อยๆขับรถไปทำงานเนาะคลิปนี้ใครชอบเขียวก็คอมเมนต์ไว้นะคะกดไลค์กดแชร์ด้วย
ค่ะ ค่ะเขียวเขียวฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ช่องเขียวก็มีนะใครอยากไปตามเขียวอ่ะ
เขียวทำกับลูกเอ้ยลูกทำคนเดียวเพราะว่า เพราะเขียวไม่มีขาคู่ไงเนี่ยคนเนี้ยถ้าแบบว่ามันเข้ากันได้ไงกึ๊บเลย
เหมือนไอ้นี่นะรีเจนซี่กับโค้กนะ
ใช่แล้วก็เสือสิบเอ็ดตัวเนาะ
เสือสิบเอ็ดตัว
ดองเหล้า
เออเดี๋ยวจะก่อนจะไปจะบอกว่าฉายาเราคืออะไรเขียว
อือฮึ
ฉายาเราสองคนที่คนไทยที่เบลเยียมเขาตั้งให้เราคืออะไร
รักยม
รักเกยม
รักยม
คู่กันเข้าขากันกึ๊บ โอเคโอเคไปจริงๆแล้วคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรวาด้วยเด้อ
โอเคค่ะ บายบาย
ชอบเขียวก็คอมเมนต์ไว้ได้ทักทายกันได้เด้อช่วงนี้เขียวจะอาจจะมาบ่อยหน่อยเพราะว่าเจอเขียวทุกวัน
เจอทุกวัน
ทั้งปีเลยเนาะ
ใช่เหลือจะนอนด้วยกันนี่แหละยาก
<laughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ